พูดถึงเรื่องของฟุตบอลนอกนะครับมาดูฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดตอนนี้ผมเชื่อได้เลยว่า
อ่ะฮะ
คงจะเป็นกระแสคู่จิ้นกันนะครับระหว่างเมเจครับคุณแดมยังไงเอ่ย
กับ
ตอนนี้ดิฉันนี่ตามยิกงานไม่เป็นอันทำเลยนะคะเอาแต่ตามดูใน IG นี่แหละค่ะว่าจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตอีกหรือเปล่านะคะเพราะว่าเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ล่าสุดนี้เพิ่งจะเป็นจุดประกายนะให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะอะไรยังไงลับลมคมในอยู่กับเมพิชชนาธสาขากรหรือเปล่า
ฮะ ครับ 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 โอ้โห นี่เป็นความฝันของคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะผู้ชายนะที่จะได้เป็นแฟนกับดาราสาวสุดเซ็กซี่แบบนี้นะครับคือต้องบอกว่าเจเพิ่งประกาศผ่าน
ค่ะ แน่นอน
IG นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็บอกนะครับ บอกว่าคือตอนนี้เนี่ยความจริงคือเขารู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ
คือประมาณ 2 ปีได้นะครับแล้วก็คุยเรื่อยๆมาสักพักหนึ่งจนพัฒนาจนเกิดการคบกันเกิดขึ้น
กับ
ความรักสุกงอม
โอ้โห แต่ก็ยังแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาอยากจะบอกมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
คือไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะว่าเขากลัวเสียสมาธิอยากจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลมากกว่าและโพสต์นี้เขาบอกว่าหวังว่าแฟนคลับคงจะเข้าใจและขอบคุณที่รักกันเขาบอกผมเกิดมาจากฟุตบอลเนี่ยและก็ขอบคุณด้วยและแฮชแท็กสบายใจคืออึดอัดมานานแหละจริงๆ
ยกภูเขาออกจากอกสักทีค่ะส่วนเมพิชชนาธก็พูดกลับมาเหมือนกันนะคะโพสต์ภาพนอนกอดตุ๊กตาลิงจักคือว่าชนาทิพย์เนี่ยเขามีเหมือนฉายานะว่าเป็นลิงอะค่ะแล้วก็เลยมีการโพสต์ภาพกอดตุ๊กตาแล้วก็มีสัญลักษณ์รูปหัวใจพร้อมข้อความหวานๆนะบอกว่า Good night แท็กไปถึงชนาทิพย์ด้วยค่ะผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนคลับนี่ฟินไปอีก
ค่ะ ว่า คือถ้าไปกดดู IG ของคุณเมย์พิชนาธเนี่ยในภาพนั้นเนี่ยเป็นเพลง
ค่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
แพ้ใจนี่นะ
แพ้ใจนะฮะโอ้ไม่ธรรมดา
หวานๆซึ้ง
เพิ่งแต่แพ้ใจในเพลงอกหักด้วยฮะ
ไม่ใช่แพ้ใจคงคือแบบว่าเจอคนที่
ๆเขาหมายถึงแพ้ ใจแบบยกให้ไป
อ๋อ
ดีที่สุดแล้ว
แล้ว
โอเค
ใช่
ครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นข่าว exclusive ที่สุดเท่าที่ผมอัปเดตมาเจ
ครับ
ไม่เคยมีแฟนเลยนี่เป็นแฟนคนแรกของเจนะฮะโอ้โห
ค่ะ คนแรกที่เข้าไปอยู่ในดวงใจของเจได้นะคือเมย์นี่เอง
ครับ ใช่ เป็นคู่รักที่ผมว่าหอมหวานถึงแม้จะห่างกัน 13 ปีแต่ว่าความรักไม่มีขีดจำกัดแล้วก็ไม่มีกฎเกณฑ์ข้อแม้ใดสิ้นคือถ้าคุณคบแล้วถูกใจคือถูกใจเลย
อืม ครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าบรรดานักฟุตบอลทีมชาติที่มีแฟนเป็นดาราในวงการบันเทิงมากมาย
ได้
ก่อนหน้านี้มีหลายคนนะคะทั้งผู้รักษาประตูทีมชาติไทยค่ะกวินธรรมสัจจานนท์จาก
ครับ
SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะ
ฮะ
อืมครับฮะ
คนนี้ก็กุ๊กกิ๊กอยู่กับนักแสดงสาวหน้าหวานมะนาวสอนศิลป์ด้วยเหมือนกัน
ครับ โอ้โหแมตช์ที่ผ่านมาคิงครับที่ถ้าเกิดหลายคน
อืม ครับ
ค่ะ
ติดตามการถ่ายสดเนี่ย มะนาวถูกจับภาพก่อนนะครับแล้วก็เขาเห็นในราชมังหมดเลยนะเป็นจอใหญ่แล้วก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่ง
ค่ะ
กล้องเนี่ยมาจับหน้ากวิน
ซูมเข้าไป
อืมครับ
แล้วแฟนๆในสนามราชมังเนี่ยโอ้โห
กรี๊ดแตกสิคะ
มีแตกเลย
อันนี้
ลั่น
นะฮะ
นี่มิก้าเนี่ยฮะเมื่อกี้ฮะ
สนาม
บิก้ากับ
นี่สุทธินันท์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับนี่สุทธินันท์คู่กับเนยซ
เซนยอิริต้านะครับ
นโยริต้าครับโอ้แล้วนี่ก็เป็นภาพหวานๆที่นำมาฝากกันนะครับถึงแม้ว่าจริงแล้วคู่ของกวินกับมะนาวเองเนี่ยน่าสนใจคืออย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ลงรูปคู่กันบ่อยมากแต่ลงรูปทีนึงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นรูปแบบครอบครัวเลยก็ได้หมายความว่าอาจจะจริงจังขนาดอาจจะมีการทาบทามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่นี่คือความรักของเหล่าบรรดานักฟุตบอลนะครับที่นอกสนาม
อ๋อ อืมครับ อืมครับ
ผมเชื่อว่าหวานแต่ว่าในสนามดุเดือดแน่นอน
แหมสมาธิในการเล่นเกมก็ต้องมาเหมือนกัน
ครับ ก็แน่นอนนะฮะ กับเจอดอกไม้สวยๆคู่กับแจกันราคาแพงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนนะฮะว่าดอกไม้เมื่อไหร่ที่เฉาแจกันก็อาจจะเปลี่ยนดอกไม้ได้แต่เมื่อไหร่ที่แจกันตกแตก ดอกไม้ก็อาจจะเป็นแจกันได้เหมือนกัน
โอ้
แหม
ดังนั้นก็ต้องดูนะฮะว่า
คุณเอ็ม
ค่ะ
คำคมนี่บอกว่า
ก็อยากจะให้เป็นแจกันกับดอกไม้ที่อยู่คู่ไปตลอดแล้วกันนะฮะ
เนาะ
อัปเดตข่าวเจนิดนึงได้ไหมฮะเจนี่คุณพ่อเขาถามมานักข่าวถามคุณพ่อมาแล้วคุณพ่อโอเคไหมกับการที่
ครับ ครับ
เออ
เจมีแฟนคุณพ่อบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าจริงแล้วผมอยากสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากให้เจโฟกัสไปที่เรื่องราวของฟุตบอล
อ่ะ
ครับ
แล้วก็มี
ก็เป็นอาชีพเขานี่
ค่ะ
สมาธินะฮะคือจริงไม่ได้ห้ามหรอกว่าจะมีแฟนตอนไหนแต่ที่สำคัญมีแฟนแล้วคุณต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วย
ครับ
แหม
แล้วคุณแม่ก็ยังบอกคุณแม่ห่วงมากนะครับคุณแม่ของเจบอกว่าคือถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยก็หวังว่าพี่เมย์เขาเรียกงี้หวังว่าพี่เมย์เนี่ยนะครับจะไม่ให้เจนอนดึกแล้วก็ไม่ให้เจเล่นเกมมากจนเกินไปคือคุณแม่ก็ยังมองว่าน้องเจเป็นคนที่ยังเด็กอยู่เสมอในสายตา
ครับ
มีน่าก็เลยเพิ่ง
ของเรา
ครับ
มีแฟนคนแรกนะคะแต่เชื่อว่าสาวเมย์นี่ปกติก็จะมาคอยให้กำลังใจมาเชียร์มาอะไรตลอดก็คงไม่ได้ทำให้เสียสมาธิเท่าไหร่นักหรอกค่ะ
ครับ แม่